ท่านผู้ชมครับนี่คือวัดประยูรวงศาวาส ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมในวันนี้นะครับ นี่คือ รั้ววัดรั้วเหล็กที่เมื่อก่อนเรียกกันนะครับ ความเป็นมาของรั้วเหล็กก็คือ ผู้ที่ได้สร้างวัดที่มีนามว่าเจ้าพระยา บรมมหาประยูรวงศ์นะครับได้ เอาไปถวาย ได้นำมาจากอังกฤษและถวายให้แก่รัชกาลที่3แต่พระองค์ไม่ทรงโปรดก็เลยนำมา สร้างเป็นรั้ว ของวัดประยูรนะครับ ซึ่งวัดประยูรแห่งนี้นะครับก็เป็นวัดที่ สร้าง โดย ตระกูลของตระกูลบุญนาคซึ่ง ก็ภายในวัดก็จุดเด่น ส่วนหนึ่งของวัดก็คือ สวนแห่งนี้นะฮะซึ่งเราเรียกว่าเขามอนะครับ เขามอนี่เป็นภูเขาจำลองที่สร้างโดยมนุษย์นะครับ ด้วยการจำลองแบบ ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีพระ ที่เป็นพระจีนนะครับแต่ว่าเราดูเหมือนว่าเป็นคล้ายๆโบสถ์คริสต์นะครับ ถ้าเดินเข้ามานะก็จะเห็นว่าภายในก็ประดับด้วย ต้นไม้นานาชนิดนะครับมีความร่มรื่น แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมาก จึงจะได้ยินเสียงน้ำตกน้ำไหลนะครับแล้วก็ จะมีเลี้ยงเต่าเขา ชาวบ้านจะเรียกที่นี่ว่าเขาเต่านะครับ เมื่อก่อนผมก็มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ เป็นที่ที่ผมโปรดปรานมากนะครับ แล้วก็ สมัยก่อนนะครับมีสะพานข้ามไปยังเกาะ ที่เป็นภูเขาได้นะครับ จะสังเกตว่าน้ำมีการ ดูแลสะอาดนะครับ มีเต่าอยู่ในน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งเต่าทั้งตะภาพรวมกันนะครับ นะฮะ ก็อยู่ติดกับถนนเลย ตอนนี้เมื่อก่อนนะฮะภูเขานี้ก็เข้าไปได้นะในถ้ำนี้ก็จะเป็น มีพระนอนอยู่นะครับแล้วก็มีเซียมซีให้ ทายนะครับสมัยก่อน แล้วก็สามารถขึ้นบันไดไป ดูในถ้ำได้นะฮะแต่ปัจจุบันก็ปิดไม่ให้คนเข้านะครับ ทำลายสะพานออกแล้วก็เพื่อป้องกันมิจฉาชีพหรือว่าใครที่มาทำอะไรที่ไม่ดีนะครับ แต่ภายข้างในนะน่าสวยงามมากนะครับผมมีโอกาสเข้าไป ในตอนเด็กนะฮะแล้วก็ มีความลึกลับซับซ้อนมาก น่า มหัศจรรย์มากนะฮะเดี๋ยวนี้เรามาดูพระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดประยูรวงศ์ที่มองจากสะพานพุทธหรือว่าที่ไหนก็ได้จะเห็นความโดดเด่นของเจดีย์ตรงนี้นะฮะสูงมากเป็นเจดีย์สีขาวนะครับ ภายในก็มี พระมากมาย และนี่เป็นพิพิธภัณฑ์พระที่เก็บพระ เครื่องต่างๆที่มาจากสมัยอยุธยา เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์วิหารที่เห็นว่ามีอยู่3โบสถ์นะฮะ ภายในก็มี พระเล็กนะฮะ พระลักษณ์นะฮะที่ มีดอกบัวซ้อนกันอยู่นะฮะ ก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เราก็จะมาดูรั้วเหล็กด้านในนะที่สร้าง ที่นำเข้ามาจากอังกฤษนะครับ รั้วนี้นะครับนำเข้ามานะไม่ได้ผลิตเอง ในพระราชวังบุกกิงแฮมนะฮะ อันนี้กุฏิมีชื่อของตระกูลบุญนาคอยู่นะฮะ สร้างในปีพ.ศ. 2557 นะฮะ กุฏิบูรณะนะฮะ บูรณะก็คือสร้างใหม่นะฮะ เดิมทีนะฮะ พวกกุฏิเหล่านี้ก็เป็นเรือนไทยนะครับ เรือนไทยที่ ดั้งเดิมนะฮะ แต่ว่าเวลาผ่านไปไม้ก็ อาจจะผุพังหรือว่ามีความร้อนสูงนะ ก็เปลี่ยนเป็นปูนนะฮะ แต่หน้าต่างก็ยังเป็นไม้อยู่นะฮะ โครงสร้างก็ชี้เห็นว่า มีความเป็น โบราณสถานอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตว่า หลายวัดก็มีลักษณะเดียวกันนะฮะ คล้ายๆกันนะฮะ การ กุฏิวัดนะฮะ ผมชอบตรงบันไดนี้มากนะครับ มัน เหมือนกับบันไดที่ ในยุโรปที่เขาฮิตกันนะฮะ เป็นบันได ครึ่งวงกลมนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าที่ เล่น ระดับนะฮะ ชอบการดีไซน์ของสถาปัตยกรรม ของวัด มากนะครับ วัดนี้ก็สร้างในสมัยรัชกาลที่3นะฮะ ก็ มีความทันสมัยนะครับ ผสมผสานกันนะฮะ นี่ก็เป็นศาลาจีนนะฮะ ทางเข้า เป็นศาลาทางเข้า และด้านนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนเป็นที่ฝังศพของบรรดา ผู้มีชื่อเสียงนะ ในตระกูลของบุญนาคนะ ก็มาฝังที่นี่ นะครับ เมื่อก่อนก็ทรุดโทรมมาก ผมก็มาซ่อนแอบที่นี่นะ ตอนเด็ก ตอนกลางคืนนะ น่ากลัวมาก นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วฮะ ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ วิ่งออกมาก็เป็นถนนนะฮะ น่าสนใจทีเดียวบ้านตรงข้ามก็จะเป็นบ้าน แคบๆนะฮะ แล้วก็ขยายเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ ตามลายของถนนนะฮะ ตามลายคลองด้านหลังนะฮะ สะพานเล็กนี้น่ารักมากนะฮะ มองมาก็ เห็นเป็นคลองลัดนะฮะคลองขุด พระท่านนี้นะครับเป็นพระที่มีความรู้มากเนื่องจากท่านเดินทางไปหลายประเทศเพื่อเผยแพร่ศาสนาและท่านเป็นคนที่เรียนสูงแล้วก็มีความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์มากนะท่านก็อธิบายถึง เรื่องราวเกี่ยวกับวัดประยูรวงศ์นะครับ ก็ขอ ให้เราลองฟังท่านเทศน์ดูนะครับ
บอกเนี่ย
ครับ
ของดีมากมายเสียหายหมด
อา
นะแม้แต่หอไตรก็ไม่มีเมื่อก่อนที่นั่นมีหอไตรด้วยสวยเรือนไม้สวยมาก
อือฮึ
แต่พอรื้อไปรื้อมาก็อันตรธานหมด
อืม
เสียหมดไม่เสียเสียหมด
อืม
แม้แต่วัดไอ้รั้วเหล็กนี่ก็เหมือนกัน มาแรกๆอย่างพระราชวังบักกิงแฮมทุกวันเนี่ยเขาโอ้โห
ครับ
คุณต้องไปเห็นของจริงต้นฉบับที่บักกิงแฮมของเขา
ครับ
เนี่ยรั้วเหล็กเนี่ยคุณต้องไปดูหรือไม่ถ้าใครเขาไปอังกฤษบอกให้ไปถ่ายมาที่บักกิงแฮมเป็นยังไง
พ่อเห็นด้วยตาเลย
ครับ
ภาพไปถ่ายมาจะเหมือนไหมถ้าคุณไปเทียบได้เลย
อ๋อ ครับ
ของเขาอย่างนี้เลย และการรู้ไหมเขาปิดทองฮะแล้วคุณก็รู้ว่าอังกฤษมันแสงสว่าง sunshine ที่ว่าแสงที่มันสะอาดใช่ป่ะ
ครับ
คุณก็ได้ยินข่าวแล้วคุณไปถ่าย
ครับ
นี่คือความเป็นจริงของเราแต่ทุกวันนี้มันก็เอาก็ว่าไปอ่ะ
อ๋อ
ของไอ้นั่นมัน
แล้วเขามอเหรอครับมันมายังไงครับเขา
เขามองในรัชกาลที่ สามท่านเข้าเวชเข้าส้วมมาแหละตอนนี้ว่าไอ้สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าสมัยเทียนเนี่ย
ครับ
น้ำตาเทียนมันไหลมันก็หยดลงกลางเงากลางก็เป็นปุ่มเป็นปมเป็นทอดไปไหลไป
ที่ไปทางนี้ครับไป
ครับ
อยากจะนั่ง
อ๋อ
ที่ไปทางนี้
ไปทางนี้ได้
ขวามือ
จินตนาการเนี่ยถ้าจินตนาการก็เห็นว่า
อ๋อ
มันเหมาะสม
เดินไปในหลังบ้านหลังใหญ่
มันเหมาะสม
มันหมายความเป็นสวนสวรรค์เปล่าครับมัน
อ๋อไม่นั่นเราพูดกันในให้ความหมายทุกวันนี้ว่าเป็นไอ้นั่นนะไอ้เขาพระสุเมรุอะไรแต่ว่า
ครับ
คิดว่าคติสร้างในครั้งอดีตการเนี่ยคงไม่อะเพียงแต่ว่ามันก็สวนไทยสวนญี่ปุ่นเพราะสวนญี่ปุ่นสวนฝรั่งมันเจริญมาก่อนเรา
อะฮะอืม
ใช่ไหม
อ๋อ
ตอนนี้เราจะสร้างบ้างก็ธรรมดาเนี่ยก็เอามันก็ไม่เอาเจดีย์ไว้ข้างบนนะคุณจะไว้ที่ไหน
ครับ
ว่าสิ่งที่เป็นยอดแหลมแล้วเป็นบรมสารีริกธาตุอ่ะ
ครับ ครับ
ยังจะมีหรือไม่มีจริงหรือไม่จริงอ่ะใครเห็นมันก็ต้องยกมือไหว้มันก็คุณผ่านศาลพระภูมิมาแหละคุณเห็นธงสีแดงสีเหลืองสีผ้าสีแดงสีเหลืองสีเขียวคุณยัง
ยกมือไหว้
บีบแกปิ้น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 คารวะสักการะ
ครับ อ๋อ
เนื้อเรื่องทำนองนี้มันความเชื่อกับความศรัทธาแล้วก็เหตุการณ์ในบ้านเมืองครั้งนั้นๆด้วยมันต้องคำนึงถึง
ครับ อืม
แต่เราจะให้แหมมันศิวิไลหรือว่าอย่างที่เราได้ยินได้ฟังบางอย่างก็มันไม่ตรงกับความเป็นจริงกับหลักฐานที่มีอยู่บอกให้ด้วย
ครับ
ที่เราก็ต้องฟังในหลายฝ่ายกับความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้
อืม
คุณไม่พยักหน้าหน่อยเลย
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
ไม่มันสมัยก่อนนี่คุณก็เห็นก้มหน้าเข้าคลานเข้าหาอยู่นะ
ก้มหน้าตลอด
อ๋อ
แม่พระราชาสลับยังไงคุณ
แล้วบุญนาคมาเกี่ยวอะไรฮะ
อ๋อราชกุลเนี่ยราชกุลต้นตระกูลของวัดประยูร
อ๋อ อ๋อเขาเป็นผู้สร้าง
พญาประยุรวงศ์
อ๋อ ต้นตระกูลบุญ
ที่สำเร็จราชการแทนพระองค์สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนสมัยนั้นยังเป็นยุวกษัตริย์ยังเป็นขึ้นสถาปนาเป็นกษัตริย์ไม่ได้
ฮะ อืม อ๋อฮะ
นั้นแต่จะคิดกบฏหรืออะไรเนี่ยเจ้าพระยาประยุรวงศ์ท่านก็ทำได้แต่นี้ว่าท่านบอกว่า
อืม อืม
ไหนๆก็ สมัยนั้นก็แย่งชิงกันอยู่ก็รู้ๆอยู่
ฮะ
แย่งชิงกันอยู่
ฮะ
ราชบัลลังก์แล้วก็ บ้านเมืองก็ไม่ค่อยปกติเพราะว่าต่างชาติก็เริ่มลุกลานบ้านเมืองอื่นอยู่รอบเราอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ อืม
นั่นก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นน่ะ เอาเถอะเราอยู่มาขนาดนี้ได้ก็ ให้สอบไม่สอบไม่ตกก็ให้
ก็
อืม
เราก็จัดว่า ดีอะนะถ้าไม่ไปขึ้นของ
ไอ้บ้านเมืองไม่อายุเดียวสมัยเดียวที่เขาเสียบ้านเสียเมืองอย่างในพม่าเนี่ยคุณไปเห็นเนี่ยคุณต้องไปดูในพม่าอย่างเจ้าทีปอ
อืม ฮะ
นางสุพิยรัตน์เนี่ยที่อังกฤษมายกทัพมาไม่มีประมาท
ฮะ
สวยงามหมดก็หมดสิ้นสูญสิ้น
ฮะ
อย่างเงี้ย
แต่ของเรารอดมาได้เพราะว่าบารมี
ก็ไม่ถึงขั้นนะก็เราก็ ที่เสโบายอุบายต่างๆที่ไปคบกับรัสเซียไง
ท่านฉลาดไง
อ๋อ
ใช่ไหมคุณก็รู้เนี่ยที่สมัยรัชกาลที่5ไปคบกับไอ้เจ้าซา
อ๋อรัสเซีย ใช่ใช่
ที่นั่งไฟห้างภาพที่นั่งไฟห้างเคยเห็นใช่ไหม
ฮะฮะ อ๋อรัสเซียก็คุ้มหลังอยู่
ไม่ใช่ดิรัสเซียมันยิ่งใหญ่สมัยนั้นเนี่ยรัสเซียบอกเฮ้ยเพื่อสหายเรา
ฮะใช่ใช่ อ่าอ่า
คุณจะไปพูดอย่างนี้ก็เหมือนเราทุกวันนี้แหละ
อ๋อ
คุณเมื่อกี้ยังพูดเลยไอ้นี่มันเจ้าพ่อ
ฮะ
ไอ้มึงไม่ต้องมายุ่งกูจัดการได้มันพูดนั้นคุณก็เลิกกันละ
อ๋อใช่ใช่
สมัยก่อนรัสเซียมันก็คุณ
ฮะ
แผ่นดินโลกนี้รัสเซียมันปาไปตั้งเท่าไหร่แล้วยังไม่แบ่ง
ใช่ใช่
ตอนนี้โอ้โหรัสเซียอะไรเหลือเล็กนิดเดียว